ตีสามน้ำเดือดนะครับผมตีสามน้ำเดือด
ผมไม่ร่วงแล้วทาตัวนี้ดีมากขอบคุณมากนะคะ อันนี้จะเป็น
เป็นร้านกาแฟนะครับ
รีวิวจากผู้ใช้จริงนะคะ ก็คือจะเป็นวิตามิน
เรื่องของอานุภาพของศีล ธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตีสามน้ำเดือดนะครับ กับชากาแฟโอวัลติน
มากล่าว
ร้อนสิบห้าบาท
เพื่อเสริมสร้างศรัทธาคือความเชื่อ
เย็นยี่ห้าถึงสามสิบบาทนะครับ
ปสาทะความเลื่อมใส
แดงโซดามะนาว
พร้อมทั้งวิริยะความภาคเพียร
ไข่ลวกสิบห้าบาทขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ
ในการทำความดีเพื่อสั่งสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นมีขึ้น
วันนี้นะครับตีสาม
ในดวงจิตดวงใจของท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านครับ
น้ำเดือดนะครับผมเป็นร้านกาแฟที่ตลาด
วันนี้เป็นวันพระ
ตลาดสด
เป็นวันธรรมสวนะ
ครับ วันนี้วันพระนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ
เป็นวันแห่งการฟังธรรม และเป็นวันแห่งการลดละอบายมุข
ขายทุกวันถึงสามโมงเช้า
ละชั่ว ทำดี
นะครับตั้งแต่ตีสาม
ทำจิตใจของตนเองให้ขาวผ่องใส
ถึงสามโมงเช้าครับผม
หลายท่านก็ได้เสียสละโอกาส เวลาอันมีค่า เวลาอันมีคุณ เสียสละประโยชน์อันจะพึงมีพึงได้จากที่บ้านเรือน
ชากาแฟนะครับ ราคามิตรภาพนะครับผม
แล้วไปแสวงหาสิ่งที่เป็นแก่นสาร สาระ วิตามิน แนวทางดำเนินชีวิตในทางธรรมที่วัด
คนขายคนนี้เองครับนี่ครับ
หรือหากบุคคลใดใครก็ตาม ไม่ได้เดินทางไปทำบุญที่วัด ก็สามารถทำความดีที่บ้านของตนได้
มานั่งทานกันที่นี่นะครับ
โดยการไหว้พระตั้งใจสมาทานศีลห้าขึ้น
โจ๊กให้ทานมานั่งทาน
สวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา สวดฟังเทศน์ฟังธรรมตามความสะดวกแก่กำลังของตน
โอเคครับ
ก็ย่อมได้บุญมากเช่นเดียวกัน หากทำด้วยความตั้งใจจริงๆ
อ่าวันนี้วันพระ
โดยเฉพาะการตั้งใจสมาทานศีล
ขอบคุณนะครับ
เพื่อที่จะรักษาศีลให้ครบให้บริบูรณ์เพราะการสมาทานศีล
ขอบคุณนะครับตีสามน้ำเดือดขอบคุณมากครับ
อันที่จริงก็คือการที่เราประกาศเจตนา